นี่นะมูซังคิงเรามาใช้ปุ๊บก็นี่ก็หายเลย
ใช่ จ้ะ
แต่เมื่อก่อนนี่มันแฉะไหมครับนี่
แฉะแล้วแฉะแล้วก็จะกระปอกเปลือกมันออก
เหรอ อ๋อคนเขาบอกว่ามันออกยากออกเย็นมันเป็นยังไงครับโดยปกติ
ก็มันไม่ออกค่ะมันไม่ออกมันดื้อมันไม่ไม่เหมือนหมอนทองอะ
นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าออกมาธรรมดานะครับแต่ความสมบูรณ์ของเขามี
มัน
นู่นข้างล่างยันข้างบนนู่นนะครับนี่มีกี่รุ่นครับเนี่ยที่ในต้นเนี่ย
ประมาณสามรุ่นที่เห็นเนี่ย
สามรุ่นแล้ว
ค่ะสามรุ่น
คิดว่ามันเป็นส่วนประกอบของธาตุอาหารมันครบถ้วนไหมครับ
ใช่ค่ะมันมันได้อาหารทาน สารอาหารครบถ้วนถ้าไม่สารอาหารไม่พร้อมไม่ออกทุเรียนอ่ะ
พี่รอบครับแล้วนี่ต้นสามสิบปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่คือต้นที่หลังแต่งงาน
ค่ะ
ก็ปลูกมาคู่กับชีวิตของเราเลย
ค่ะ
เป็นยังไงครับปีนี้
ก็ปีนี้ตอนนี้สวยแล้วค่ะ
สวยแล้ว
ผ่านแล้ว
ดอกเป็นยังไงครับ
เยอะเลย
เยอะเลยนะ
ค่ะ
นี่ถ้าดูขึ้นไปเต็มทุกกิ่งเลยนะ
จ้ะเยอะ
เราใช้การพ่นเนี่ยกี่วันครั้งครับส่วนใหญ่
สิบวันครั้งค่ะ
ดูแลเรื่อยๆไม่ขาดเลย
ไม่ขาดเลยค่ะ
ทางดินเราก็
ยี่สิบวันครั้งค่ะ
ยี่สิบวันครั้งโอ้โหนี่หมอนทองนี่นี่ก็อายุสี่ปีครึ่งเหมือนกันเท่ากับมูซังคิงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หางแย้มีนะครับกำลังบานมีนะครับกำลังออกตูมมีมีทั้งหมดเลยสามรุ่นด้วยกัน
ใช้แล้วก็เราภูมิใจอะถือว่าดูต้นอะไรมันสมบูรณ์ราคาถูกค่ะ
<laughs>